สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกโอกาสนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางสร้างรายได้อยู่กับบ้านหรือว่าจะสร้างผ่านออนไลน์นะคะ แต่ไม่มีช่องทางว่าจะทำยังไง ขายของก็ไม่เป็นพูดก็ไม่เก่งแล้วจะทำยังไงได้นะคะ มันมีวิธีการอยู่ง่ายๆเลย ยุคนี้เป็นยุคที่บอกเลยว่าอะไรเป็นอะไรที่รวยง่ายที่สุดตั้งแต่มีอาชีพเกิดขึ้นมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในออนไลน์หมดแล้ว ทุกคนสามารถสร้างรายได้ทำเงินแข่งกับเวลาได้เลย คุณจะมีรายได้วันละเท่าไหร่ก็ได้ อาชีพในยุคนี้นะคะ กำหนดรายได้เองได้ อยู่ไหนก็มีรายได้ เป็นเจ้านายตัวเองได้ มันเป็นมหัศจรรย์แห่งรายได้จริงๆ เป็นมหัศจรรย์แห่งอาชีพจริงๆ ยุคนี้บอกเลยว่า ทุกอย่าง มันง่ายมาก อยู่ที่ตัวคุณเองค่ะ คุณกล้าที่จะคิดใหม่ทำใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ไหมคะ เพราะว่า ยุคมันเปิดให้ทุกคนรวย ใครที่ไม่เคยคิดว่าคุณรวยได้นะ คุณคิดใหม่ได้เลย เพราะใครๆก็รวยได้ยุคนี้ เพราะอะไร เพราะคุณสามารถเปลี่ยนสินค้าให้มันเป็นเครื่องผลิตเงินให้คุณได้ โดยสินค้าของเรานะคะ เป็นสินค้าที่ทุกคนทุกบ้านต้องใช้อยู่แล้ว ใช้แล้วหมดไปนะคะ ต้องซื้อซ้ำทุกเดือน เพราะฉะนั้นหากวันนี้คุณมีรายได้จากทางอื่น แต่คุณไม่เรียนรู้การลงทุน เงินคุณก็จะถูกใช้จ่ายไป หมดไปโดยที่ไม่ได้อะไรขึ้นมา คุณก็ต้องใช้แรงไปหาเงินอยู่ตลอดเวลา แต่ตอนนี้ ยุคนี้ทุกอย่าง ผ่านมือถือส่งลิงก์ส่งไลน์เป็นยังรวยได้เลยค่ะ โดยที่คุณเปลี่ยนสินค้ากาแฟสบู่ยาสีฟันให้มันเป็นเครื่องผลิตเงินสิคะ ให้ผลิตเงินให้คุณใช้ เดือนละหมื่นเดือนละแสนก็ทำได้ มันอยู่ที่ตัวคุณเองค่ะ อยากมีรายได้แบบง่ายๆ คุณก็แชร์ลิงก์ค่ะ แชร์ลิงก์ส่งไลน์ไป ไปเชิญชวนเขามาสร้างรายได้ เพราะยุคนี้ทุกอย่างมันง่าย คุณจะทำวันละเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณ รายได้กำหนดเองได้ เสร็จแล้วผลงาน ไม่ได้ทิ้งนะคะ ผลงานคุณที่คุณทำไว้เรามาเก็บไว้ให้คุณรายเดือนอีก ตรงนี้เราจ่ายรายเดือนสูงสุด หนึ่งแสนบาทต่อเดือน พอใช้ไหมคะแบบนี้ ไม่พอก็ประหยัดเอาค่ะ รายวันก็มี รายเดือนก็ได้ ลงทุนแล้วคุณเสียอะไรไหม ตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ สินค้าก็คุ้มค่าเกินราคา สินค้าเราเกรดพรีเมียมทุกตัวด้วย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวขาดทุน คุณไม่ต้องกลัวเป็นแชร์ลูกโซ่ เพราะของเราไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ค่ะ เราเอากำไรจากสินค้ามาแบ่งมูลค่าการตลาดให้พวกทีมงานทุกคนที่ช่วยกันทำตลาด เราต้องการเปลี่ยนเรื่องหาเงินให้เป็นเรื่องง่าย เพราะฉะนั้น มันเป็นยุคทองที่เราไม่ต้องใช้แรงแลกเงินตลอดเวลา เราใช้ระบบสร้างเงินใช้เงินทำงานค่ะ ยุคนี้มันเป็นแบบนี้ค่ะ ยุคแห่งการก้าวเปลี่ยนผ่านอยากรวยรวยเลยเลยค่ะ รวยเร็วเท่าไหร่ก็ได้อยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่ใคร ทุกอย่างเราเป็นเจ้านายตัวเอง เรา กำหนดด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น Happy for you เปิดโอกาสให้ทุกคนเป็นเจ้าของระบบแล้วนะคะ เชิญชวนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ